สวัสดีครับ ผมไกด์พาเที่ยวโดยนายไก่ที่เห็นอยู่นี่คือมะกอกน้ำนะครับ ท่านที่ชอบความเปรี้ยว ต้องนี่เลยครับมะขามเอ่อมะกอกน้ำนะครับ เอ่อทานดิบจะไม่เหมาะนะครับ เหมาะที่จะไปแปรรูป เช่นไปดองเค็ม แช่อิ่ม โลนึงไม่แพงหรอกครับ ถ้าเป็นผลสดก็สักสิบไม่เกินสิบบาท แต่ไปแปรรูปนึงสามารถที่จะมีราคามูลค่าเพิ่มเป็นร้อยบาทได้ ดกมากครับ ดกโดยธรรมชาติทุกๆปีเลยครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่ที่พื้นนี่นะครับ เนี่ยครับ ผลที่ร่วง เต็มไปหมดเลยครับ ที่ที่พื้นนี่นะครับ บ่งบอกถึงความดกครับ ดกโดยธรรมชาติครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ย ไม่เคยพรวนดิน ไม่เคยรดน้ำ แต่สามารถให้ผลผลิตที่ดีฮะ ถ้าใครคิดอยากจะปลูกมะกอกน้ำเป็นการค้าแล้วก็แปรรูป ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับ แนะนำครับ เนี่ยครับ ลูกจะดกครับนะครับ ก็เหมาะจะเป็นผลไม้แปรรูปนะครับ มะกอกน้ำเหมาะสำหรับคนชอบของเปรี้ยวนะครับ